ซ้ำซากก่อโรควันนี้ขอมา เล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์ละกันกับคำพูดที่ว่าซ้ำซากก่อโรคละกัน คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะคำว่าซ้ำซากก่อโรคอ่ะมันแบบง่ายแล้วก็แบบตรงตัวแล้วก็เข้าใจง่ายมากแต่ว่าวันนี้นะจะมาแชร์ประสบการณ์คือคนเราปกติอ่ะเรารู้สึกว่ากินอะไรดีกินอะไรที่แบบมันโอเคเราก็จะกินไปตลอดแล้วก็กินไปนานๆแต่คือด้วยความที่มันกินไปนานๆอ่ะมันก็ไม่ได้รับสารอาหารที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายถามว่ากระเทียมกินบ่อยๆกินได้ไหมกินดีไหมกินได้ค่ะกินดีค่ะแต่ไม่ควรกินทุกวันไม่ควรกินเป็นตัวอย่างเช่นคนไข้ที่แบบเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยคือแบบกินกระเทียมตลอดเลยคือกระเทียมแก๊สมันเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรกินค่ะขอมาแชร์ประสบการณ์คือคนไข้เป็นกรดไหลย้อนนี่แหละแล้วก็คือคนไข้ก็แบบว่าไปเข้าใจมาไปอ่านหนังสือมาว่ากระเจี๊ยบเขียวกินแล้วดีแล้วแบบเขาก็จะมีความเชื่อว่ากระเจี๊ยบเขียวกินแล้วดีกินแล้วแบบช่วยเรื่องเคลือบกระเพาะช่วยให้แบบกรดไหลย้อนดีขึ้นเขาก็กินทุกวันเลยทุกมื้อสามมื้อมีกระเจี๊ยบเขียวเป็นส่วนประกอบแล้วก็ไม่ได้กินอย่างอื่นนอกจากกระเจี๊ยบสุดท้ายแล้วกรดไหลย้อนไม่หายค่ะ แล้วก็เป็นหนักกว่าเดิมด้วยแล้วก็ไม่สบายด้วยเนื่องจากอะไรเนื่องจากกระเจี๊ยบเขียวอะมาถามว่ามันดีไหมมันดีแต่สุดท้ายแล้วก็คือแบบร่างกายไม่ได้รับโปรตีนไม่ได้รับคาร์โบไฮเดรตกินแต่กระเจี๊ยบเขียวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะเกิดแบบภาวะที่แบบไม่มีแรงนะคะรู้สึกอ่อนเพลียอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยที่คำพูดว่าซ้ำซากก่อโรคไม่ควรเลยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะหายไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นอะไรก็ตามคุณพยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่อย่าพยายามอยากไปกินซ้ำซากอย่าไปกินจำเจยังไงอะอาหารที่ดีอะมันก็คืออาหารที่ไม่ซ้ำซากลองไปปรับกันดูนะคะ